หัวทำไม
ระหว่างกล้วยกับอันนี้เหลือแค่สองอย่างเลยจะกินจะเย็บอะไรอ่ะ จะเอาไหนเอากล้วยเหรอเอาสองอย่างเลยโอ้โห
สองอย่างสองอย่าง
เอาสองอย่างเลยคุณโยม
โอ้นน
นะ เอ้ย
ถือเข้าจับไว้
กินดีอยู่ดี นะหลวงพ่อจ๋อเรา
เลือดเลือด
มาจับ ดึงจีวรให้เปื้อนหมดเลยเนี่ยแหม
เลือด เลือดนอน
กินแซ่บๆ
ดมก่อน
ธรรมดา นะ จ๋อก็มาอยู่ที่หนองยาใต้คุณโยมนะก็มากินกันแบบสบายๆแหละ นะ กินสบายๆ
เอื้อมด้วยเอื้อมหน่อยใช่อึกมาเอื้อมแล้ว
นี่มากลัวนี่แหละ
ตัวกลมอ้วนเลยนะคุณโยมนะ กลมอ้วนเลย
ก็วนก็มา
มึงแพะนี่
ตีนยุ่งมาเลยตีนยุ่งมาเลยเนาะ
เอาห้องน้ำทาสีแล้วเหรอโอ้ไม่ได้เดินดูเลย
เอาแล้ว
ไม่ได้อัปเดตนานเนี่ย เอาไหมจ๋อ
ติดความเสียคน
ถ้าไม่กินเหรอ หรือว่าของเก่ามันยังอยู่
อ๋อ
ของเก่าอยู่ในป่าอ๋อกินในแมง อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อันนี้ก็กินดักแด้นะโยมนะโยมส่งมาจากกทม ไม่รู้ส่งมาจากที่ไหนนะส่งเคอรี่มานะ ก็ได้ดักแด้ให้จ๋อกินแล้วนะคุณโยมนะได้ดักแด้ให้จ๋อกินแล้วเนี่ย
เริ่มอิ่มแล้วเริ่มเรียนแล้ว
มันเย็นด้วยไงมันเย็นอยู่แช่ตู้ไว้
เริ่มเรียนแล้วนี่
กับเอื้อแซ่บๆนะ อร่อยไหมจ๋อ <laughs> ดมก่อนนะต้องดมก่อนให้ด้วยนะฮะต้องดมก่อนเลยเหรอ กี่นาที
อยู่สองทีเอง
นี่ครบสาม นะ
โอ้
เองก็อยากติดกล่องกับเขานี่ไง
อิ่มแล้ว
เริ่มอิ่มแล้วเว้ยสามฝักอ่ะอัน
เอาบัว
ฝักบัวต่ออ่ะสามลูกละ
ไอ้มองกล้องหน่อยเว้ย
ยิ้มให้ FC หน่อยแล้ว
ยิ้มหน่อยเร็ว
มอง
เนี่ยมอง
อะไรวะ
เหนียวเว้ยกัดได้ไหม
อีกมือหนึ่งก็ใช่อีกมือหนึ่งหน่อยดิ
อีกมือหนึ่งก็ไม่ยอมนะ
เอาแมวเว้ย
กินยากเอาไว้ก่อนเว้ยอันนี้กินง่ายกว่าเอา
สี่ลูก
ว้าลูกที่สี่ผ่านมาโอ้โห
ใส่หิว
เต็มคาราเบลโอ้โห อมเอากินไป ไม่กินขนาดนั้นเลยลูก ลูกที่สี่ แหม
เออดูเขาอมไปเต็มมันก็พุงแก้มเลย
โอ้โห อมอย่างเดียวเลยเว้ย
เอา เป็นไงชั่วโมงเลย
เขา ของเขาไม่กล้ายิ้มหรอกเห็นถือไม้อยู่
นะโอ้โห กินกล้วยแซ่บๆโยม นะเฮ้ย เต็มคาราเบลเลย คอนะโยมนะคอตันหมดแล้วเนี่ย นะ <laughs> จ๋อจ๋อ เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยชัดวะ
มันมัวใช่ไหม มันมัวซูมปุ๊บมัวเลย
เป็นเพราะอะไรไม่รู้
เป็นเวลาซูม
จริงซูมไปมันก็จะชัดนะเนี่ย
นี่เป็นอะไรโดนอะไรกัดไหมเนี่ย
ซูมไปไม่ชัดใช่ไหม อ๋อไปไปก่อนนะจอนะ หมดละ แน่นอนจริงเอง
สี่ลูก
พอแล้ว
โอ้ยนู่นหิวไปหิวครับ ดู โดนอมไว้เต็มเลยพุงแกน
มันไม่ชัดเดี๋ยวไม่รู้เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวต้องเช็คกล้องใหม่ ไปไปก่อนนะลูกนะ เด้อ
เห็นมันอ้วนยังไง นี่บิ๊กกระเดาเลย